ปลายปีแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามครับว่าเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปีหน้าจะเป็นอย่างไร อะไรคือแนวโน้ม อะไรคือเทรนด์ที่ต้องจับตา อะไรคือโอกาส อะไรคือความเสี่ยง รู้ก่อน ปรับตัวก่อน ก็มีโอกาสชนะก่อน เทรนด์เศรษฐกิจมหภาค เทรนด์ธุรกิจความยั่งยืน เทรนด์ภูมิรัฐศาสตร์โลก เทรนด์ธุรกิจ New S Curve เทรนด์สื่อและการตลาด เทรนด์อนาคตการทำงาน เทรนด์คริปโตและเมตาเวิร์ส เทรนด์การเมืองไทย หาคำตอบได้ที่งาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสอง Edge of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว บัตรมี สาม แบบครับ แบบแรกออนไลน์ ขยายเวลา Early Bird เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท แบบที่ สอง On Ground เข้าร่วมเสวนาสดๆ ถามได้ทุก session หนึ่งวันราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สาม วัน สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แบบที่ สาม Exclusive Dinner กับคุณอานันท์ปันยารชุน พร้อมเสวนา สาม วันเต็ม สองหมื่น บาท สำหรับคุณผู้ชมช่อง The Standard Podcast ผมมีโค้ดพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณครับ กรอกคำว่า Podcast ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตรทุกประเภทที่ Thai Ticket Major ครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
สหราชอาณาจักรช่วงนี้คือช่วงแห่งการผลัดแผ่นดินนะครับจากรัชสมัยของพระราชินี Elizabeth ที่สองนะครับก็เป็นพระเจ้าชาลส์ที่สามครับทำให้เรานึกถึงนะครับว่ามีประมุขของสหราชอาณาจักรก่อนหน้านี้สองพระองค์ครับที่มีการใช้ regnal name หรือพระนามในการครองราชย์เนี่ยว่าชาลส์เหมือนกันนั่นก็คือพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งและพระเจ้าชาลส์ที่สองพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งและพระเจ้าชาลส์ที่สองนั้นทรงอยู่ในราชวงศ์คนละราชวงศ์กับยุคปัจจุบันนะครับพระเจ้าชาลส์ที่สามนี้เนี่ยพระองค์ทรงอยู่ในราชวงศ์วินเซอร์ในขณะที่สองพระองค์นั้นต้องไล่เลียงย้อนกลับไปเนี่ยหลายร้อยปีที่แล้วในราชวงศ์สจ๊วตกันด้วยนะครับดังนั้นในวันนี้เราจะมาไล่เลียงนะครับประวัติศาสตร์ของพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งและพระเจ้าชาลส์ที่สองนะครับว่าความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรแต่ที่เราจะไล่เลียงนะครับพระราชประวัติของพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งและพระเจ้าชาลส์ที่สองนี้ไม่ใช่เพียงแต่ว่าพระองค์นั้นทรงมี regnal names หรือพระนามที่ใช้ในการครองราชย์นั้นเหมือนกันกับพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันของสหราชอาณาจักรแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวช่วงแห่งการครองราชย์ของพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งต่อมาจนถึงช่วงเว้นวรรคของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของอังกฤษจนกระทั่งการกลับมาของพระเจ้าชาลส์ที่สองนั้นถือเป็นช่วงที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับคอประวัติศาสตร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประวัติศาสตร์แปดนาทีก็จะมาคุยถึงเรื่องของต้นช่วงของราชวงศ์สจ๊วตซึ่งก็เป็นราชวงศ์ของพระเจ้าชาลส์ทั้งสองพระองค์แรกนี้เพราะว่าในช่วงดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการนองเลือดและมีความผันผวนทางการเมืองอย่างมหาศาลทีเดียวนะครับ อย่างที่ได้บอกนะครับว่าเราเลือกตอนนี้มาไม่ใช่เพียงเพราะว่า พระนามของพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งและพระเจ้าชาร์ลส์ที่สองแต่เพียงอย่างเดียวแต่ในช่วงเวลานั้นครับเป็นช่วงเวลาที่อังกฤษนั้นอยู่บนทางแยกแห่งความขัดแย้งที่มีความทับซ้อนกันในมิติต่างๆ สามสี่ มิติแถมยังเป็นช่วงที่มีการเกิดสงครามกลางเมืองของอังกฤษถึงสามครั้งด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่ระบอบกษัตริย์ของอังกฤษนั้นต้องเผชิญกับช่วงที่เรียกกันว่ามีการเว้นวรรคหลายคนอาจจะไม่เคยทราบนะครับว่าอังกฤษเองนั้นก็ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐหรือการปกครองที่ไม่มีกษัตริย์อยู่เป็นเวลาสิบเอ็ดปีด้วยกันและซึ่งช่วงนี้แหละครับจึงเป็นความน่าสนใจที่ว่าทำไมเราจึงจะต้องมีการย้อนหลังกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ของราชวงศ์สจ๊วตภายใต้การปกครองของทั้งสองพระองค์รวมถึงช่วงเว้นวรรคของระบอบกษัตริย์ในอังกฤษหรือที่เขาเรียกกันว่า Interregnum สำหรับ Inter แปลว่าระหว่าง Regnum แปลว่ารัชสมัยหรือว่า Reigns เป็นพหูพจน์ คือช่วงของการเว้นวรรคของระบอบกษัตริย์คนอังกฤษเองนะครับหากมีการเปรียบเทียบกันบอกว่าอังกฤษนั้นมีการพัฒนาทางการเมืองที่ล้าหลังฝรั่งเศสเพราะฝรั่งเศสนั้นมีการปฏิวัติทลายคุกบาสติลในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หากว่าศึกษาประวัติศาสตร์อังกฤษในช่วงเวลานี้คนอังกฤษเองก็จะบอกว่าไม่จริงเพราะความผันผวนทางการเมืองแบบที่ฝรั่งเศสเจอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นั้นพวกเรานั้นก็เคยประสบมาก่อนพวกเรามีสาธารณรัฐก่อนพวกคุณอีกด้วยวันนี้เรามาไล่เรียงกันครับว่าในช่วงเวลาแบบนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำคัญสำคัญสำคัญเลยนะครับในช่วงเวลานี้นอกจากพระเจ้าชาร์ลส์สองพระองค์ครับเราจะได้มาไล่เรียงถึงบุคคลสำคัญอีกหนึ่งบุคคลครับที่มีรูปปั้นหล่อสำริดอยู่ใกล้ๆกับสภาเวสต์มินสเตอร์ของอังกฤษนั่นก็คือประวัติศาสตร์ของ Oliver Cromwell ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ปกครองอังกฤษในช่วงสาธารณรัฐซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Lord Protector ขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับในประวัติศาสตร์ก่อนถือกำเนิดของราชวงศ์สจ๊วตสักเล็กน้อยนะครับเราจะได้ปู background เรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์สจ๊วตสำหรับราชวงศ์สจ๊วตครับก็คือราชวงศ์ที่อยู่ระหว่างสองราชวงศ์ใหญ่เลยหลายคนคงจะเคยได้ยินราชวงศ์ทิวเดอร์เพราะว่าไอคอนหลักๆเลยนะครับก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแล้วก็พระราชินี Elizabeth ที่หนึ่งกับอีกราชวงศ์หนึ่งซึ่งต่อมาเลยก็คือราชวงศ์ฮันโนเวอร์ก็คือราชวงศ์วินเซอร์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์ของอังกฤษนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์อื่นๆในประเทศอื่นๆนะครับเช่นการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์ในจีนหรือการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์ในพื้นที่อื่นๆนะครับแต่การเปลี่ยนผ่านของราชวงศ์ในอังกฤษหลายครั้งเกิดมาจากการที่ประมุขนั้น ไม่มีบุตรครับไม่มีผู้ที่สืบสกุลดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการหาบุคคลผู้มีคุณสมบัติเพียบพร้อมเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนและบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนชื่อราชวงศ์ไปด้วย เราเริ่มต้นกันไปที่รัชสมัยของทิวเดอร์กันก่อนนะครับราชวงศ์ทิวเดอร์นี้เนี่ยเวลานึกถึงราชวงศ์นี้หลายคนก็จะนึกถึงกษัตริย์ผู้เป็นไอคอนของยุคนี้นั่นก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะครับพระองค์ก็ทรงมีเมียเยอะนะครับและพระองค์เองก็ได้นำอังกฤษนั้นออกจากการเป็นรัฐแคทอลิกนะครับโดยการตั้งนิกายแองกลิกันหรือว่า Church of England โดยสาเหตุที่ว่าโรมไม่เห็นด้วยครับกับการที่พระองค์นั้นจะหย่ากับพระชายาเลือดสเปนซึ่งเป็นแคทอลิกนะครับเพื่อจะแต่งงานใหม่กับ Anne Boleyn จนกระทั่งพระธิดาองค์โตของพระองค์ก็คือเจ้าหญิงแมรี่นั้นถูกถอดบรรดาศักดิ์เป็นเพียงแค่เลดี้แมรี่ก่อนที่จะกลับมาทวงบัลลังก์หลังการสวรรคตของพระชนกก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดจนกระทั่งพระองค์นั้นได้รับฉายาว่า Bloody Mary เพราะพระองค์นั้นไล่ฆ่าพวกโปรเตสแตนต์อยู่ช่วงหนึ่งเลยต่อมาครับเข้าสู่ยุคของพระราชินี Elizabeth ที่หนึ่งซึ่งเป็นพระภคินีพูดง่ายคือเป็นน้องสาวของราชินีแมรี่นะครับซึ่งก็เป็นธิดาของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะครับโดยพระราชินี Elizabeth ที่หนึ่งนั้นพระองค์ก็ทรงครองราชย์ถึงสี่สิบสี่ปีด้วยกันในยุคของพระองค์ครับเหตุการณ์ที่ถือได้ว่าเป็นไอคอนหลักๆเลยของประวัติศาสตร์อังกฤษก็คือการที่ทัพเรืออังกฤษนั้นสามารถที่จะเอาชนะทัพเรืออาร์มาดาของสเปนได้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ครับถือเป็นจุดกำเนิดนะครับของ British Empire หรือจักรวรรดิ British ในช่วงเวลานั้นเพราะว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะเอาชนะสเปนซึ่งเป็นอดีตมหาอำนาจทางเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและปิดกั้นเส้นทางในการเดินทางไปค้าขายสำรวจโลกของอังกฤษด้วย ตลอดพระชนชีพของพระราชินี Elizabeth ที่หนึ่งครับพระองค์นั้นดำรงพรหมจรรย์มาตลอดเลยดังนั้นจึงไม่มีรัชทายาทสืบทอดบัลลังก์ราชสำนักเองตระหนักแล้วนะครับว่าคงจะต้องหานะครับพระญาติที่มีเลือดทิวเดอร์ไม่ว่าจะสายใดสายหนึ่งแหละครับที่ต้องเป็นโปรเตสแตนต์นะครับมีความหมายว่าจะไม่รับชาวคาทอลิกนั้นมาสืบราชสันตติวงศ์ หันไปมองโดยรอบแล้วพบว่าผู้ที่เหมาะสมในเวลานั้นก็คือพระเจ้าเจมส์ที่หกซึ่งพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ในสมัยที่สกอตแลนด์นั้นยังคงเป็นรัฐเอกราชจากอังกฤษอยู่นะครับอาจจะถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วกระโดดจากสกอตแลนด์มาปกครองอังกฤษได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือพระมารดาของพระองค์นะครับก็คือพระราชินีแมรี่แห่งสกอตแลนด์นั้นนะมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของพระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ดสับสนนิดหน่อยนะครับแต่ตรงนี้ต้องปูพื้นไปก่อนนะครับโดยที่ทำให้โอรสของพระนางนะครับก็คือราชินีแมรี่แห่งสกอตแลนด์นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีเลือดทิวเดอร์อยู่ในกายของพระองค์ด้วยความที่พระองค์ครับก็คือพระเจ้าเจมส์ที่หกแห่งสกอตแลนด์นี้เนี่ยพระองค์มีสายสกุลเดิมชื่อว่าสจ๊วต ดังนั้นเมื่อพระองค์นั้นลงใต้มาเพื่อครองราชย์ของอังกฤษก็แน่นอนครองทั้งสองราชเลยนะครับอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์ด้วยพระองค์นั้นก็เลยเปลี่ยนชื่อราชวงศ์ครับจากเดิมทิวเดอร์มากลายเป็นราชวงศ์สจ๊วตนะครับและจากการที่พระองค์นั้นเดิมเคยเป็นกษัตริย์เจมส์ที่หกแห่งสกอตแลนด์เมื่อเข้ามาครองราชย์ที่อังกฤษเป็นพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งดังนั้นพระองค์ก็เลยมีสองตำแหน่งก็คือพูดง่ายพระองค์เป็นกษัตริย์เจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษและพระเจ้าเจมส์ที่หกแห่งสกอตแลนด์นะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์จะมีแค่สองพระองค์ที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสับสนกันเลยนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ที่พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษผมเรียกสั้นๆแบบนี้แล้วกันครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์สจ๊วต ในยุคนั้นครับจึงเกิดสิ่งที่เรียกกันว่า Union of the Crown ก็คือปรากฏการณ์ครับที่สังคมบริเตนใหญ่ซึ่งประกอบด้วยสกอตแลนด์อังกฤษ และเวลส์นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมายาวนานแล้วเนี่ยรวมถึงไอร์แลนด์ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนี้เนี่ยนะครับแบบไม่จำยอมนะฮะมีประมุขพระองค์เดียวกันก็คือพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งก็คือทรงเป็นกษัตริย์นะครับของทั้งสามบัลลังก์กันเลยก็คือสกอตแลนด์อังกฤษและไอร์แลนด์ เป็นธรรมเนียมแล้วครับเวลาที่ได้มีการครองราชย์แล้วก็จะมีการนะครับสถาปนาพระโอรสเนี่ยองค์โตนะครับเป็นรัชทายาทก็คือได้บรรดาศักดิ์ Prince of Wales ก็เลยให้โอรสองค์โตของพระองค์เนี่ยนะครับดำรงพระยศ Prince of Wales แต่จากการที่พระโอรสองค์โตของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งนี้เนี่ยทรงสิ้นพระชนม์ก่อนพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งดังนั้นครับจึงจะต้องหาผู้ที่มานะครับสืบราชสันตติวงศ์ต่อไปดังนั้นจึงได้เลือกเจ้าชายชาลส์นะครับซึ่งเป็นโอรสองค์ที่สองของพระองค์นี่แหละครับขึ้นมารับบรรดาศักดิ์นะครับเป็นรัชทายาทของราชบัลลังก์เรามามองในเรื่องของตัวบริบทของสังคมอังกฤษนะครับหรือว่าสังคมสหราชอาณาจักรในยุคของต้นสจ๊วตกันบ้างนะครับว่าบริเตนนั้นถือได้ว่าเป็นสังคมใหญ่นะครับมีความหลากหลายหลายมิติกันเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติดังที่เราได้ยินนะครับอังกฤษสกอตแลนด์ไอร์แลนด์เวลส์นะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องศาสนานะครับ บางพวกเป็นคาทอลิกบางพวกเป็นแองกลิกัน Church of England แล้วก็แองกลิกันเอง Church of England เองแต่ละพื้นที่ก็นับถือ มีวิถีธรรมเนียมมีขนบที่แตกต่างกันไปด้วย การเมืองแต่ละฝ่ายก็เห็นไม่ตรงกันนะครับบางฝ่ายก็เชื่อในราชาธิปไตยบางฝ่ายก็เชื่อนะครับในเรื่องของระบอบนะครับรัฐสภาโดยที่มีกษัตริย์นั้นเป็นประมุขเรื่องของเศรษฐกิจก็มีความแตกต่างกันทางชนชั้นกันดังนั้นก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่เลยนะครับของสังคมสจ๊วตที่นำไปสู่สงครามกลางเมืองครั้งที่หนึ่ง สองและสามนี้เราลองมาเอ็กซเรย์สังคมสหราชอาณาจักรกันก่อนในเวลานั้นว่าความขัดแย้งนั้นมีกี่มิติกันแน่นะครับไปดูประเด็นที่หนึ่งกันบ้างครับ Union of the Crown ครับคือผู้ปกครองมาจากสกอตครองบัลลังก์ทั้งสกอตแลนด์อังกฤษในขณะเดียวกันพวกไอร์แลนด์เองพวกไอริชเองไม่เคยมองนะครับว่า ประมุขจากลอนดอนนั้นคือประมุขของพวกเขานี่คือประการที่หนึ่งเลยความขัดแย้งทางเชื้อชาติทางแง่ศาสนาครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Anglican Church of England ด้านหนึ่งแคทอลิกอีกด้านหนึ่งเกิดเป็นความขัดแย้งกันหลายท่านที่ศึกษาประวัติศาสตร์อังกฤษอาจจะงงนะครับว่าในประเทศอื่นแล้วเนี่ยความขัดแย้งโปรเตสแตนต์กับแคทอลิกเนี่ยก็ไม่ได้ดูรุนแรงอะไรเช่นในเยอรมันนะครับตอนเหนือเป็นโปรเตสแตนต์ตอนล่างเช่นแคว้นบาเยิร์นหรือบาวาเรียก็เป็นแคทอลิกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่สำหรับอังกฤษนั้นแตกต่างครับเพราะว่าการที่พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดมีการประกาศ Church of England ไปในเวลานั้นครับคนอังกฤษไม่ได้มองแต่เพียงเรื่องของการเปลี่ยนนิกายทางศาสนาแต่มองว่า Church of England นั้นคือเอกลักษณ์ของความเป็นมหาอำนาจของอังกฤษ ที่มีความกล้าเพียงพอในการประกาศเอกราชและความเป็นอิสระจากศาสนจักรที่โรมดังนั้น Anglican Church of England มีนัยยะทางการเมืองอยู่พอสมควรด้วย และตั้งแต่การที่มีการประกาศนิกายเป็นอิสระนะครับจากโรมันคาทอลิกในปี หนึ่งพันห้า ร้อยสามสิบสี่ ต้องยอมรับครับว่าพื้นที่จำนวนมากมายเลยยังคงมีความเป็นแคทอลิก ดังนั้นการที่ราชสำนักที่ลอนดอนจะมีการยัดเยียด Church of England วิธีการปฏิบัติแบบลอนดอนเข้าไปจึงเป็นสิ่งที่สร้างความขัดแย้งในหลากหลายสังคมรวมถึงสังคมไอร์แลนด์เองสกอตแลนด์บางส่วนก็นำมาสู่ความขัดแย้งในมิติที่สองที่ร้าวลึกพอสมควร มาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเรื่องของการเมืองอังกฤษในเวลานั้นตามหลังแมกนาคาตาก็คือการเซ็นมหากฎบัตรซึ่งเป็นการที่พระมหากษัตริย์นั้นส่งมอบพระราชอำนาจนั้นคืนให้กับประชาชนและปกครองโดยรัฐสภาตั้งแต่ปีประมาณปี หนึ่งพันสองร้อย ยุคพระเจ้าจอห์นไปแล้ว จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นต้องบอกว่าบริบทที่บอกว่าอังกฤษนั้นเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบจากระบอบกษัตริย์เป็นระบอบรัฐสภาในช่วงนั้นเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะหากว่าเราไล่เลียงต่อมาจะพบว่ากษัตริย์อังกฤษในยุคหลังจากช่วงเวลาแบบนั้น ก็ยังคงมีพระราชอำนาจเต็มมือ ลองดูตัวอย่างง่ายๆครับพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นคำว่าแมกนาคาตาคือจุดเริ่มต้นนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นและไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่หลังจากนั้นอังกฤษก็ย้อนกลับไปสู่ระบอบราชาธิปไตยต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นครับในช่วงเวลานั้นกระแสเรื่องของการปกครองรูปแบบใหม่ก็คือระบอบรัฐสภาที่มีกษัตริย์เป็นประมุขต้องบอกอังกฤษนั้นยังไม่ได้คิดไกลถึงขนาดสาธารณรัฐนะครับ แต่ในกระแสในช่วงนั้นทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายก็คือระหว่างกษัตริย์ของสจ๊วตที่มีความเชื่อครับในเรื่องของสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ในการปกครองหรือว่า the divine right to rule กับอีกพวกหนึ่งก็คือบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าพวก parliamentarian กลุ่มที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นการปกครองระบอบรัฐสภาเพียงแต่มีกษัตริย์นั้นทรงเป็นประมุขเหมือนเดิมสำหรับบทบาทของรัฐสภาครับในยุคของสจ๊วตท่านอย่าเอาภาพของรัฐสภาในยุคปัจจุบันไปใส่นะครับในยุคเวลาดังกล่าวครับ รัฐสภาในเวลานั้นจะมีการเรียกประชุมได้ก็ต่อเมื่อกษัตริย์นั้นทรงมีพระราชประสงค์ นอกจากนี้ครับการจะทำการอะไรการจะยุบสภากษัตริย์ก็สามารถมีอำนาจเช่นเดียวกันถามว่าแล้วจะมีสภาเอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้วสภาจะมีเอาไว้เวลาที่กษัตริย์ของอังกฤษนั้นต้องการที่จะมีการเก็บภาษีเพิ่มเติมก็จะขอให้บรรดาสสจากพื้นที่ต่างๆที่เขาเรียกกันว่าชนชั้น gentry พูดง่ายๆเป็นชนชั้นอภิสิทธิชนก็จะมาจากคำว่าจองตีอมของภาษาฝรั่งเศสนี่แหละครับเป็นนกลไกในการช่วยเก็บภาษีจากท้องถิ่นต่างๆเข้ามาสู่ราชสำนักที่ลอนดอนดังนั้นความขัดแย้งมิติที่สามคือความขัดแย้งในเรื่องของความคิดเห็นทางการเมืองที่แหลมคมมากขึ้นเรื่อยๆในยุคของพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งครับ ขาดไม่ได้เลยครับในศตวรรษที่สิบหกและสิบเจ็ด ทั่วยุโรปนั้นเกิดสิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้ทางปัญญาหรือว่าเรเนซองส์ครับความรู้สึกของคนในยุคดังกล่าวนั้นสามารถสื่อสารกันและกันได้นอกจากนี้ครับเรื่องของสถาบันสื่อมวลชนเกิดขึ้นแล้วในยุคนั้นเริ่มต้นมีหนังสือพิมพ์แล้วดังนั้นหากว่ามีความคิดอะไรเกิดขึ้นมาสามารถกระจายตัวหากมีความขัดแย้งสามารถกระจายตัวได้รวดเร็วเช่นเดียวกัน เรากลับมาครับที่ ราชสำนักของสจ๊วตกันบ้างนะครับรัชสมัยของพระเจ้าเจมส์ครับรวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีครับพระองค์นั้นมีแนวความคิดแบบอนุรักษ์นิยมครับกล่าวคือมีความเชื่อในสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ในการปกครองของพระองค์พูดง่าย divine right to rule นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสไตล์การปกครองของพระองค์นะครับเป็นผู้ที่อิสระทางศาสนาผู้ที่นับถือแคทอลิกยังคงสามารถที่จะเดินหน้าในการทำพิธีทางศาสนกิจต่อเนื่องในแนวทางแคทอลิกกันได้นะครับถึงแม้ว่าพระองค์นั้นจะเป็นโปรเตสแตนต์แต่พระองค์นั้นไม่ได้มีความคิดในการที่จะยัดเยียดความเป็นโปรเตสแตนต์ให้กับชาวแคทอลิก นอกเหนือไปจากนี้นะครับกับรัฐสภาเองก็ไม่ได้มีข้อขุ่นข้องหมองใจทำให้แต่ละฝ่ายนั้นต้องเผชิญหน้ากัน รัชสมัย ยี่สิบสอง ปีของพระองค์ครับถือว่าพระองค์นั้นสามารถประคับประคองสังคมสหราชอาณาจักรที่อาจจะมีความเปราะบางความขัดแย้งกันอยู่ได้ระดับหนึ่งทีเดียวเหตุการณ์ความรุนแรงหนึ่งเดียวในรัชสมัยของพระองค์ครับคือในเดือนพฤศจิกายนของปี หนึ่งพันหกร้อยห้า จะมีสิ่งที่เขาเรียกกันว่า Gunpowder Plot ก็คือความพยายามนะครับของผู้นำฝ่ายแคทอลิกนำโดยโรเบิร์ตเคสบี้ต้องการที่จะเอาดินระเบิดนั้นไประเบิดรัฐสภาแต่ปรากฏว่าค้นพบซะก่อนนะครับดังนั้นโรเบิร์ตเคสบี้เองนะครับจึงถูกประหารพร้อมกันกับผู้ที่มีการสมรู้ร่วมคิดก็คือถูกประหารชีวิตไปแต่สิ่งนั้นไม่ได้มีการสะเทือนบัลลังก์ของสจ๊วตแต่อย่างใด ยังไงก็ตามครับพระองค์ก็ทรงสวรรคตในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า แล้วครับโอรสองค์รองของพระองค์ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ก็คือพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งแต่พระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งนั้นไม่ได้ทรงมีพระจริยวัตรเหมือนกับพระองค์ เบื้องต้นเลยนะครับพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งทรงมีแนวความคิดทางการเมืองเหมือนกันกับพระบิดาครับนั่นก็คือเชื่อในสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ในการปกครองแผ่นดินมีความยึดมั่นถือมั่นในพระราชอำนาจในพระราชวินิจฉัยของพระองค์เองนะครับเริ่มต้นจากทางด้านของการเมืองพระองค์นั้นยกเลิกสถาบันรัฐสภา เป็นเวลายาวนานถึงสิบปี ยัดเยียดให้ทุกนิกายต้องใช้หนังสือสวดมนต์เล่มเดียวกัน การที่พระองค์นั้นเอนเอียงไปสู่หลักปฏิบัติของแคทอลิกสาเหตุเพราะว่าชายาของพระองค์ครับก็คือเจ้าหญิงของฝรั่งเศสเป็นพระภักขินีของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสามของฝรั่งเศสดังนั้นอิทธิพลของแคทอลิกในพระราชวังในราชสำนักลอนดอนเติบโตมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่เพียงการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสงครามกลางเมืองในเวลาต่อมาแต่ว่าสิ่งนี้ทำให้พระองค์นั้นจะต้องถูกบั่นพระเศียรในเวลาต่อมาด้วยครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับสไตล์การปกครองของพระองค์ความเข้มงวดของพระองค์ความยึดมั่นถือมั่นของพระองค์นำไปสู่สิ่งที่เป็นสงครามพระราชาคณะ สงครามสามอาณาจักรสงครามกลางเมืองจนกระทั่งในที่สุดนั้นพระองค์กลายเป็นพระมหากษัตริย์หนึ่งในไม่กี่พระองค์ในอังกฤษที่จะต้องถูกสังหารโดยคมขวานของบรรดาผู้นิยมระบอบรัฐสภาติดตามได้ในตอนต่อไปครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.